الملك
จำไว้นะพี่น้องวันไหนเราเกิดปัญหาในชีวิต วันไหนเราเจอบททดสอบอย่างหนักหน่วง
لبيك
พูดกับตัวเองเสมอลาตะฮซันอินนัลลอฮะมะอะนะ อย่าเสียใจนะแท้จริงอัลลอฮ์อยู่กับเรา
إن الحمد
อย่าโศกเศร้านะอัลลอฮ์อยู่กับเราพี่น้องพูดประโยคนี้นะ
ملك
แล้วท่านจะมีกำลังใจขึ้นอีก
شريك لك
อย่าร้องนะอัลลอฮ์อยู่กับเรา เจ้าไม่ได้เจ็บคนเดียวทั้งหมดทั้งปวงที่เจ้าร้องไห้อัลลอฮ์เห็นเจ้าร้องตลอด
شريك
ทั้งหมดทั้งปวงเวลาเจ้าทุกข์อัลลอฮ์เห็นเจ้าทุกข์ตลอด แล้วว่าในเวลาที่อัลลอฮ์ให้เจ้าสุขเจ้าไม่เคยลืมอัลลอฮ์แล้วเวลาเจ้าทุกข์อัลลอฮ์จะทิ้งเจ้าได้ยังไง
لك.
อัลลอฮ์จะทิ้งเจ้าได้ยังไงในเมื่อเจ้าสุขเจ้าไม่เคยลืมพระองค์ เวลาเรามีความสุขเราละหมาดเราชุกรวันที่พี่น้องทุกข์ลาตะฮซันอินนัลลอฮะมะอะนะอย่าเสียใจนะพี่น้องนะอัลลอฮ์อยู่กับเรา มนุษย์จะไม่มีใครอยู่กับท่านอัลลอฮ์อยู่กับเรา
لبيك لا
อัลลอฮ์อยู่กับท่านพี่น้องนึกเสมอว่าอินนัลลอฮะมะอะนะอัลลอฮ์อยู่กับเรา